ในคืนคืนหนึ่งเวลา 02:17 น.เด็กนักเรียน 17 คนในชั้นเรียนของครูแกนดี้ได้หายตัวไปอย่างลึกลับโดยไม่มีเหตุผลหรือสัญญาณเตือนใดๆ พวกเขาวิ่งหายไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอย เป็นเรื่องราวสุดสยองขวัญเมื่อเด็กนักเรียนในชั้นเรียนของครูแกนดี้ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ 17 คนในคืนเดียว โดยเหลือเพียงเด็กคนเดียวในห้องที่ยังคงอยู่ เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเมืองที่เป็นพ่อแม่เด็กโกรธและสับสน พวกเขาจึงเพ่งเล็งกล่าวโทษว่าครูแกนดี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ในเช้าวันธรรมดาวันหนึ่งที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต่างออกมาทำหน้าที่ ในวันนั้นครูแกนดี้เธอเป็นครูใหม่มาสอนได้ไม่นานกำลังเดินไปที่ชั้นเรียนของเธอในตอนเช้าเหมือนทุกวัน แต่วันนี้กลับไม่เหมือนวันอื่นๆ วันนี้แทบไม่มีเด็กนักเรียนในห้องเธอเลย ทั้งที่ห้องอื่นๆก็มีเด็กมาเรียนตามปกติ แต่ก็ยังเหลืออเล็กเด็กเพียงคนเดียวในห้องที่มาเรียนตามปกติ หนังได้เล่าไปในคืนก่อนหน้า เวลา 02:17 น.เด็กในห้องของครูแกนดี้ที่ไม่ได้มาเรียนเนี่ยต่างคนต่างตื่นมาในเวลาเดียวกัน แล้วพากันวิ่งหายไปในความมืด โดยที่ไม่มีใครกลับมาอีกเลยตำรวจรู้ว่าเด็กๆหายไปในเวลา 02:17 น.เพราะในช่วงเวลานั้นสัญญาณการขโมยได้เตือนขึ้นตอนที่พวกเด็กๆเดินออกไป บางบ้านก็มีกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเด็กๆไว้ด้วย แต่จับภาพได้แค่ตอนที่เด็กๆเดินหายไปในความมืดเท่านั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเด็กพวกนั้นเดินไปไหนกันต่ออเล็กเด็กที่เหลือคนเดียวในห้องก็ถูกตำรวจสอบสวนเยอะมาก ประมาณว่าเคยได้ยินเพื่อนๆนัดแนะหรือวางแผนอะไรกันไหม แต่อเล็กก็บอกว่าถ้ามีเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้ยิน ครูแกนดี้ก็เหมือนกัน แต่เธอก็ไม่รู้อะไรเลยก็เลยช่วยตำรวจไม่ได้ พวกเขาก็สั่งปิดการเรียนตลอดทั้งเดือนเพื่อหาความจริง จนถึงวันก่อนเปิดเรียน1วัน ชาวเมืองได้จัดประชุมใหญ่ที่โรงเรียน และได้เตรียมที่ปรึกษาไว้หลายคน เพื่อให้ทุกคนจัดการความรู้สึกและความเศร้า ในขณะที่ที่ปรึกษากำลังพูดให้กำลังใจชาวเมือง ก็มีพ่อของเด็กคนหนึ่งที่หายตัวไปลุกขึ้นมาโวยวายว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมต้องเป็นเด็ก 17 คนนั้น แถมยังเป็นเด็กที่อยู่ในห้องของครูแกนดี้ด้วยพวกผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่ได้อยากฟังที่คนอื่นพูดแล้ว เขาอยากฟังครูแกนดี้พูด และอยากรู้ว่าเธอเนี่ยทำอะไรอยู่ตอนที่เด็กหายตัวไป ครูแกนดี้เลยขึ้นมาพูด แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรเลยเหมือนกับทุกคน และเธอเนี่ยก็รู้สึกแย่ไม่แพ้กันที่เด็กในห้องเธอหาย แต่พวกผู้ปกครองเนี่ยก็โวยวายแล้วก็ไม่ฟังอะไรกันแล้ว และจะให้เธอเนี่ยถูกจับขังคุกอีก จนครูใหญ่เนี่ยต้องเข้ามาพูดช่วย แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น จนต้องรีบส่งครูแกนดี้กลับบ้าน โดยที่ผู้ปกครองเนี่ยก็ตามมาด่าเธอตลอดทาง แกนดี้เนี่ยรู้สึกแย่มาตลอดและรู้สึกเครียด เลยแวะซื้อเครื่องดื่มก่อนเข้าบ้าน แต่ก็มีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามา พอเธอรับสายก็กลายเป็นคนที่โทรมาขู่จะทำร้ายเธอ ซึ่งก็น่าจะเป็นพวกผู้ปกครองที่คิดว่าเธอเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการหายตัวไปของเด็กๆ พวกเขาเนี่ยโกรธแค้นก็เลยโทรมาด่า แกนดี้ที่ได้ยินเนี่ยก็รีบวางสายไป พอมาถึงบ้านแกนดี้รู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนตามเธออยู่ตลอดเวลาพอสักพักก็มีเสียงคนมาเคาะประตูแต่พอเธอเดินไปเปิดเนี่ยก็ไม่ได้เจอใครแต่กลับมีคนมาพ่นสีที่รถเธอประมาณว่านางแม่มดพอเช้าแกนดี้ก็จะมาขัดสีแต่ขัดยังไงก็ขัดไม่ออกเธอได้ขับรถมาที่โรงเรียนครูใหญ่เนี่ยก็ได้ให้แกนดี้พักงานไปก่อนเพื่อจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายและเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของเธอแกนดี้เลยขอครูใหญ่คุยกับอเล็กเด็กชายเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในห้องแต่ครูใหญ่ก็บอกว่าจิตใจอเล็กเนี่ยไม่ดีนักเนื่องจากถูกนักข่าวเกาะติดและตำรวจเนี่ยก็เข้าไปค้นบ้านเขาอีกเขาเลยยังไม่อยากให้ครูแกนดี้เนี่ยเข้าไปคุยตอนนี้ซึ่งโดยพฤติกรรมครูใหญ่เนี่ยมองว่าครูแกนดี้ก็แปลกๆที่บางครั้งก็ได้ไปส่งอเล็กที่บ้านเขามองว่ามันอาจจะเกินขอบเขตไปบ้างแต่แกนดี้เนี่ยเธอก็อยากคุยจริงๆนะเพราะเหลือกันอยู่แค่เธอกับอเล็ก2คน เธอเนี่ยเศร้ามากและขับรถมาแจ้งความที่สถานีตำรวจเธอก็ได้ไปเจอกับพอลตำรวจที่เป็นแฟนเก่ากับแกนดี้ทั้งคู่ได้โบกมือทักทายกันเล็กน้อยพอตกกลางคืนแกนดี้มานั่งจิบชิวๆอยู่คนเดียวแบบเหงาๆพอลเนี่ยก็เข้ามาหาทั้งคู่ดูมีอาการเกร็งๆเหมือนคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแกนดี้ก็จะให้พอลสั่งเครื่องดื่มแต่พอลเนี่ยได้สั่งโค้กไปแก้วหนึ่งแกนดี้เนี่ยก็ดูตกใจว่าพอลเนี่ยนะดื่มโค้กซึ่งพอลเนี่ยเขาพยายามจะเลิกดื่มแอลอยู่นะครับทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันไปเรื่อยแกนดี้ก็พูดถึงเมียพอลพอลก็บอกว่าช่วงเนี้ยพวกเขาละหองระแหงกันอยู่แกนดี้ก็เลยอ้อนให้ดื่มเป็นเพื่อนเธอหน่อยจนเช้าอีกวันพอลได้ตื่นมาในบ้านของแกนดี้พวกเขาเนี่ยได้เกินเลยกันแกนดี้ก็ได้ขับรถไปส่งพอลที่โรงพักพวกเขาเนี่ยเถียงกันเรื่องที่แกนดี้เหมือนจะพูดว่าพวกตำรวจว่าทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงสืบไม่เจอพวกเด็กๆสักทีแต่พอลเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาอ่ะไม่ได้อยู่สืบสวนนะแล้วพวกตำรวจเนี่ยก็ทำงานกันตลอดจนทั้งคู่เนี่ยเริ่มมีปากเสียงกันนิดหน่อยแล้วแยกย้ายกันไป ในบ่ายวันนั้นแกนดี้ติดตามอเล็กตอนเลิกเรียนไปจนถึงบ้านแต่พอเธอไปเคาะเรียกกลับไม่มีใครเปิดประตูให้เธอก็ได้สังเกตว่ากระจกทุกบานที่บ้านของอเล็กถูกแปะกระดาษไว้เหมือนไม่อยากให้ใครเห็นข้างในแกนดี้เลยเดินอ้อมไปที่หลังบ้านแล้วไปเจอช่องเล็กๆที่กระจกเธอเลยลองส่องดูเธอกลับเห็นพ่อกับแม่ของอเล็กนั่งอยู่เฉยๆบนโซฟานั่นก็ทำให้เธอเนี่ยตกใจแกนดี้ออกมาเลยโทรไปเล่าให้ครูใหญ่ฟังแต่ก็กลับโดนครูใหญ่ว่าไปลุกล้ำบ้านอเล็กมากเกินไปแล้วครูใหญ่ก็ไม่ได้ฟังอะไรทั้งนั้นแถมยังบอกให้แกนดี้เลิกยุ่งกับอเล็กได้แล้วแล้วตัดสายไปเธอเนี่ยเซ็งเลยเลยจะเข้ามาซื้อเครื่องดื่มอีกแต่ก็กลับถูกเมียพอเข้าทำร้ายเพราะเธอเนี่ยจับได้ที่แกนดี้ไปนอนกับสามีเธอจนมีคนเข้ามาห้าม พอตกกลางคืนแกนดี้นั่งจิบจนหลับไปเธอฝันว่าเธอเข้าไปในโรงเรียนตอนกลางดึกและกำลังเข้าสอนแบบปกติเธอเนี่ยก็พบเด็กๆในห้องนั่งคว่ำหน้าอยู่ที่โต๊ะแต่ก็มีอเล็กที่เงยหน้ามามองอย่างหลอนจนเธอเนี่ยสะดุ้งตื่นเธอก็มาเจอกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาจากเพดานอีกแต่พอเธอมองดีๆเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็หายไป พออีกวันแกนดี้ได้มาดักรออเล็กหน้าบ้านเธอพยายามจะเข้ามาคุยกับอเล็กแบบดีๆแล้วก็จะถามอเล็กว่าเป็นยังไงบ้างแต่อเล็กเนี่ยก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วโมโหใส่เธอพร้อมกับไล่แล้วว่าให้เธอเนี่ยไม่ต้องมาตามเขาอีกแล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปครูแกนดี้เนี่ยก็เล้าหรือไม่จบไปตามเคาะหน้าบ้านอเล็กอีกแต่ก็ไม่มีคนเปิดประตูให้เธอเนี่ยนั่งเฝ้าในรถอยู่จนมืดแล้วเผลอหลับไปแต่จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินถือกรรไกรออกมาจากบ้านแล้วได้แอบเข้ามาในรถพร้อมกับตัดผมเธอไปหนึ่งหย่อมโดยที่แกนดี้เนี่ยไม่รู้สึกตัว หนังได้เล่าถึงอาเชอร์พ่อของเด็กคนหนึ่งที่ลูกหายไปในห้องของครูแกนดี้อาเชอร์เนี่ยได้พยายามหาคำตอบอยู่ทุกวันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างซึ่งพอมาทำงานเช้าเนี้ยคนงานก็ได้เข้ามาพูดหลายอย่างถึงข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดมาจากอาเชอร์นั่นก็ทำให้เห็นว่าช่วงนี้อาเชอร์เนี่ยไม่ได้มีกระจิตกระใจจะทำงานเลยรวมไปถึงสีที่อาเชอร์สั่งมามันเป็นสีแดงทั้งๆที่ลูกค้าเนี่ยสั่งสีเขียวอาเชอร์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเองอาเชอร์มาสถานีตำรวจอยู่บ่อยๆเพื่อมาตามเรื่องลูกแต่ตำรวจเนี่ยก็พูดอย่างจริงจังนะว่าเขาทำงานกันเต็มที่แต่มันก็หาไม่เจอจริงๆอาเชอร์เนี่ยก็ได้พูดแต่โทษครูแกนดี้ว่ามันต้องเป็นเพราะเธอแน่ๆเรื่องมันก็ได้ผ่านมาสักพักแล้วแต่ทำไมเธอเนี่ยยังลอยนวลใช้ชีวิตแบบปกติอยู่ข้างนอกตำรวจก็เลยบอกว่าทุกหลักฐานที่เขาได้มาเนี่ยเด็กทุกคนต่างพากันออกไปโดยสมัครใจไม่ได้มีการบังคับไม่มีเบาะแสอะไรว่าครูแกนดี้เนี่ยเป็นคนร้ายเลยเราจะให้ไปจับเธอได้ไง ซึ่งหนังเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าผู้ปกครองที่ไปยืนว่าครูแกนดี้ที่โรงเรียนตอนนั้นกับคนที่เอาสีไปเขียนข้างรถเธอเนี่ยก็คืออาเชอร์นั่นเองอาเชอร์เนี่ยเขาคิดถึงลูกจนหลอนเก็บเอาไปฝันแปลกๆอยู่บ่อยๆจนคืนหนึ่งเขาได้ฝันว่าวิ่งตามลูกไปเรื่อยๆจนมาเจอว่าลูกเขาเนี่ยวิ่งเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งซึ่งบนบ้านนั้นน่ะมีปืนกับเลข217อยู่ข้างๆอาเชอร์รีบตามเข้ามาในบ้านพอเขาเข้าไปในห้องที่มีคนนอนคลุมโปงอยู่อาเชอร์เนี่ยก็เข้าไปพูดรำพึงรำพันคิดว่าเป็นลูกเขาเขาเลยร้องไห้ออกมาแต่คนใต้ผ้าห่มเนี่ยกลับเป็นป้าแก่ๆคนเดียวกับที่โผล่มาให้แกนดี้เจอ พอเช้าอีกวันก่อนจะออกไปทำงานอาเชอร์เนี่ยก็เหมือนคิดอะไรขึ้นได้และได้ลองเอาผังเมืองมาตีเส้นในระยะที่ลูกเขาน่าจะวิ่งไปได้อาเชอร์เลยมาที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านของแม่เด็กที่ลูกหายไปเหมือนกันเขามาขอดูกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนี้แต่แม่เด็กเธอก็ไม่ได้ให้ดูนะเพราะเธอยังรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อาเชอร์เนี่ยก็ไม่ได้เล้าหรือต่อและมารอสามีเธอกลับบ้านแทนสามีเธอเนี่ยก็ให้ดูนะแต่ก็ให้ดูแบบลำบากใจอยู่เหมือนกันอาเชอร์ดูระยะที่ลูกบ้านเนี่ยวิ่งไปจนได้เส้นตัดกลางมาแล้วจะขับไปหาดูว่าตรงเนี้ยมันคือที่ไหนแต่ก็ได้ไปเจอรถของครูแกนดี้เข้าพอดีเธอเนี่ยกำลังเข้าไปเติมน้ำมันอาเชอร์ก็ได้ขับตามเข้าไปแล้วเข้าไปพูดต่อว่าครูแกนดี้แบบปกติซึ่งแกนดี้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าเวลาเจออาเชอร์เนี่ยเขาก็เป็นงี้ตลอดแต่ระหว่างที่เธอกำลังโดนอาเชอร์ต่อว่าเธอเนี่ยก็หันไปเห็นครูใหญ่วิ่งดิ่งมาที่เธอโดยมีท่าวิ่งเดียวกับพวกเด็กๆที่หายไปครูใหญ่พุ่งเข้ามาทำร้ายแกนดี้แบบไม่มีสติแต่อาเชอร์เนี่ยก็เข้ามาช่วยรั้งไว้ แต่ภาพก็ตัดกลับมาที่พอลหนังก็กลับมาเล่าถึงเรื่องของพอลช่วงก่อนที่จะไปเจอแกนดี้ซึ่งเมียเขาเนี่ยไปทำธุระต่างจังหวัดแล้วจะกลับวันอาทิตย์นี้และเมียพอลเนี่ยก็คือลูกของตำรวจยศใหญ่ในสถานีนี้หนังได้เล่าถึงวันที่พอลไปเจอกับแกนดี้ที่แกนดี้มาแจ้งความพอลไปเจอกับขี้ยาคนหนึ่งกำลังจะงัดเข้าไปขโมยของในร้านค้าพอลเนี่ยได้เข้าไปจับกุมและขอค้นตัวซึ่งก่อนค้นเนี่ยเขาก็ถามแล้วนะว่ามีอะไรแหลมๆอยู่ในกระเป๋าไหมเพราะเขาเนี่ยไม่อยากโดนอะไรแหลมๆที่มือระหว่างที่พอล้วงมือเข้าไปในกางเกงมือเขาเนี่ยก็ได้ไปโดนกับเข็มฉีดยาที่อยู่ในกระเป๋าแทงเข้าไปที่นิ้วจนทำให้พอเนี่ยสติหลุดซัดขี้ยาคนนั้นจนร่วงลงพื้นเขาได้ตกใจมากนะเพราะกลัวจะติดโรคเลยได้กลับมาที่รถก็พบว่ากล้องหน้ารถเนี่ยกำลังบันทึกภาพเขาอยู่พอตกใจเลยรีบถอดสายออกและไปคุยกับขี้ยาดีๆว่าจะปล่อยตัวเขาไปแต่ขอให้เรื่องทุกอย่างจบเพราะพอกลัวว่าจะถูกร้องเรียนและภาพในกล้องเนี่ยก็คือหลักฐานแล้วก็จะปล่อยตัวไปแต่ขอให้เขาเนี่ยอย่าเจอขี้ยาคนนี้อีกไม่งั้นพอเนี่ยเอาจริงแน่แล้วได้ปล่อยตัวไป พอได้กลับมาปรึกษากับพ่อตาพ่อตาเลยบอกว่าถ้าในเดือนนี้ขี้ยาคนนี้ไม่ได้มาร้องเรียนอะไรคลิปก็จะถูกอัดทับหายไปในไดรฟ์ที่ไหนสักที่แล้วเรื่องเนี่ยก็จะเงียบหายไปเองพอที่เซ็งมากเลยกลับมาที่รถก็พบกับข้อความที่ครูแกนดี้ทักมาและทั้งคู่เนี่ยก็ได้เกินเลยกันแต่พอกลับมาที่บ้านตอนเช้าเขากลับพบว่าเมียเขาเนี่ยกลับบ้านมาก่อนกำหนดแถมยังโดนเมียจับได้อีกว่าไปนอนกับผู้หญิงมาพอมาทำงานแบบเซ็งๆก็มาพบกับพี่ยาคนเดิมกำลังเดินมาที่โรงพักอีกพอเนี่ยก็ปี๊ดแตกและไปไล่กระทืบขี้ยาคนนั้น ภาพตัดมาที่เรื่องราวของขี้ยาเขามีชื่อว่าเจมส์เจมส์เนี่ยเป็น homeless และฉกชิงวิ่งราวไปทั่วเพราะติดยาหนักจนถึงวันที่โดนพอจับและถูกปล่อยออกมาเจมส์เนี่ยก็ไปหางัดบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของอเล็กเขาก็ขโมยทุกอย่างที่ขายได้แต่เจมส์เนี่ยก็ได้มาเจอกับพ่อแม่อเล็กนั่งอยู่ข้างล่างบ้านตอนที่เจมส์เห็นเนี่ยเขาก็คิดว่าซวยแล้วน่าจะโดนจับแน่ๆแต่สภาพของพ่อแม่เล็กเนี่ยพวกเขานั่งกันอยู่เฉยๆแบบไม่กระพริบตาด้วยซ้ำเจมส์เลยลองเข้าไปเช็คดูพวกเขาเนี่ยก็นั่งกันแบบเหม่อๆไม่ได้สนใจอะไรเจมส์งงมากว่านี่มันอะไรกันแต่ก็ได้ขโมยของต่อจนเปิดไปเจอชั้นใต้ดินเจมส์เนี่ยกลับพบว่ามีเด็กอยู่ในนี้เต็มไปหมดเขาเนี่ยตกใจมากและพ่อแม่เล็กเนี่ยก็ลุกเดินมาหาเขาเจมส์เลยรีบวิ่งออกมาและได้เอาของที่ขโมยมาเนี่ยไปขายเขาเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นอีกว่ามีรางวัลสำหรับคนที่ให้เบาะแสของเด็กๆถึง 50,000 เหรียญเจมส์เลยโทรไปติดต่อที่สถานีตำรวจว่าเขาเนี่ยมีเบาะแสเกี่ยวกับเด็กๆแต่ว่าส่งคนมาหาเขาได้ไหมเพราะเขาเนี่ยกลัวว่าจะเจอพอที่นั่นแต่ตำรวจในสายเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้นะยังไงเจมส์ก็ต้องไปแจ้งความที่โรงพักแต่เขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับพออีกพอที่ปี๊ดแตกอยู่พอดีก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นและไล่ตามเจมมาเรื่อยๆเจมที่หนีมาจนถึงที่พักก็ได้มาพบกับป้าแก่ๆคนเดิมที่ครูแกนดี้กับอาเชอร์เจอเขาเนี่ยตกใจเลยรีบวิ่งเข้าไปในเต็นท์แต่ก็มาเจอกับคนที่พยายามจะเปิดเต็นท์เขาเจมที่กลัวมากนะเลยจะหยิบเข็มมาป้องกันตัวแต่คนที่เปิดมาเนี่ยก็เป็นพอลพอเลยโดนเจมใช้เข็มแทงเข้าไปเต็มๆเจมเนี่ยเลยรีบพูดออกมาว่าเขาเนี่ยรู้นะว่าพวกเด็กๆอยู่ตรงไหนพอที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยหยุดและได้พาเจมมาที่บ้านของอเล็กแต่พอเข้ามาถึงเขาก็ไปกดกิ่งก็มีคนมาเปิดประตูคุยกับพอปกติแล้วรออยู่ในรถจนมืดแต่ก็ถูกพอเข้ามาลากเข้าบ้านไป หนังได้ตัดมาที่ part ของมาคัสครูใหญ่ คือหนังเนี่ยได้เล่าถึงวันที่แกนดี้โทรหาเขาที่เธอโทรมาเล่าว่าแอบไปดูบ้านของอเล็กในตอนนั้นมาคัสที่ได้ฟังอย่างนั้นมาเขาก็เลยอยากจะติดต่อกับพ่อแม่ของอเล็กเพื่อจะขอคุยส่วนตัวเพราะอยากจะสอบถามเรื่องเสรีภาพของอเล็กเพราะมีคนเนี่ยร้องเรียนเข้ามาแต่คนที่มาติดต่อที่โรงเรียนเนี่ยกลับไม่ใช่พ่อแม่ของอเล็กแต่กลายเป็นป้าของอเล็กแทนซึ่งป้าคนนี้ก็เป็นคนเดียวกับที่แกนดี้อาเชอร์และเจมเจอกันแบบวับแวมแวมป้าเล็กเนี่ยมาบอกว่าพ่อแม่เล็กป่วยมากเลยมาไม่ได้แต่มาคัสเนี่ยก็ยืนยันกับป้าไปว่ายังไงพ่อแม่เล็กเนี่ยก็ต้องมาคุยให้ได้หรือให้เขาเนี่ยไปคุยที่บ้านก็ได้ไม่งั้นผู้กรมคุ้มครองสิทธิเด็กก็จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้แทนเขาป้าเล็กเนี่ยก็เลยขอเลื่อนไปก่อนจนเช้าอีกวันที่เป็นวันหยุดมาคัสเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้านกับแฟนอยู่ๆป้าเล็กเนี่ยก็มากดกิ่งแล้วขอเข้าบ้านโดยที่เธอเนี่ยได้อ้างว่าเธอตกรอบรถเมล์เลยเดินมาเรื่อยๆเหนื่อยจะตุยอยู่แล้วแล้วได้ขอเข้าบ้านไปดื่มน้ำหน่อยซึ่งตอนแรกมาคัสเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะแต่แฟนเขาเนี่ยด้วยความอัธยาศัยดีเลยพาเข้ามาในบ้านป้าเล็กเข้ามาก็มาขอดื่มน้ำมาคัสเนี่ยจะหยิบแก้วให้แต่เธอเนี่ยดันขอเป็นชามได้ไหมโดยที่ให้เหตุผลว่าเป็นความชอบส่วนตัวมาคัสก็เลยจัดน้ำให้หนึ่งชามแต่ป้าเล็กก็ได้หยิบไม้อะไรบางอย่างที่มีหนามออกมาจากกระเป๋าและได้ใช้ริบบิ้นของมาคัสที่เธอได้แอบหยิบมาเนี่ยพันไปรอบๆไม้นั้นจากนั้นเธอได้ใช้หนามที่ไม้กรีดไปที่มือจะมีน้ำสีแดงไหลออกมามาคัสกับแฟนเนี่ยตกใจมากแต่แฟนมาคัสก็หาผ้าไปให้ป้าเล็กแต่พอเข้าไปใกล้ๆก็กลับถูกป้าเล็กหยิบกรรไกรมาตัดผมเป็นหนึ่งหย่อมมาคัสเลยจะโทรแจ้งตำรวจแต่ป้าเนี่ยก็ได้หยิบกระดิ่งขึ้นมาและได้เขย่าไปหนึ่งทีหลังจากที่เสียงกระดิ่งดังขึ้นมาคัสเนี่ยก็เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้และป้าก็ได้เอาผมของแฟนมาคัสไปพันที่ไม้เราได้หักไม้นั้นเป็นสองส่วนมาคัสก็ได้เข้าไปทำร้ายแฟนเขาและได้อาเจียนออกมาเป็นน้ำสีดำๆจนแฟนเขาเนี่ยตุยคาที่ป้าแกเนี่ยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม้ไปล้างน้ำในชามที่มาคัสเตรียมไว้ให้มาคัสเนี่ยก็เลยหยุดป้าก็ได้เอาเส้นผมสีขาวขึ้นมาพันไม้และได้หักไปอีกทีหนึ่งซึ่งผมหย่อมนั้นก็คือผมของแกนดี้นั่นเอง ป้าก็ได้เก็บของกลับบ้านแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาคัสหลังจากที่ป้าเล็กหักไม้ก็วิ่งดิ่งไปตั้งแต่หน้าบ้านคือวิ่งไปหลายกิโลมากนะจนมาเจอแกนดี้ที่ปั๊มเขาได้ดิ่งเข้ามาทำร้ายแกนดี้แต่ก็ได้อาเชอร์เนี่ยเข้ามาช่วยไว้จนเธอขับรถหนีออกมาได้มาคัสเนี่ยก็วิ่งตามไปเรื่อยๆจนไปโดนรถชนตุยคาที่พอตกเย็นแกนดี้กับอาเชอร์ก็เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งคู่ก็ได้พูดปรับความเข้าใจกันอาเชอร์ได้บอกว่าเขาเนี่ยเคยเห็นท่าวิ่งแบบมาคัสซึ่งเป็นท่าเดียวกับพวกเด็กๆที่หายตัวไปอาเชอร์ยังบอกอีกว่าที่มาคัสทำเนี่ยเขาเหมือนเป็นอาวุธเหมือน missile ความร้อนที่ถูกล็อกเป้าไว้ให้มาทำกับแกนดี้อาเชอร์ก็ได้แผนที่ให้แกนดี้ดูอีกและคิดว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะวิ่งไปรวมกันแถวๆนี้แกนดี้เนี่ยก็ตกใจเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือบ้านของอเล็กหนังเลยเล่าถึง part ของอเล็ก อเล็กเนี่ยเป็นเด็กน่ารักไม่สู้คน แถมยังโดนเพื่อนแกล้งเป็นประจำ พ่อเขามารับในเย็นวันหนึ่ง ก็ได้เกริ่นว่าเดี๋ยวจะมีป้าแกวดิสมาอยู่ด้วยสักพัก ซึ่งเป็นป้าฝั่งแม่ เขาเนี่ยเดือดร้อนมาเราก็ต้องช่วย อเล็กเนี่ยก็ไม่เคยเจอกับป้าคนนี้เลยนะจนวันที่ป้าเข้ามาอยู่บ้านไปสักพักอเล็กก็ได้แอบได้ยินพ่อกับแม่บ่นกันถึงเรื่องป้าแกวดิสพ่อเขาเนี่ยพูดประมาณว่าบ้านเราเนี่ยไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะแต่เมียเขาเนี่ยก็ยืนยันที่จะช่วยอเล็กแอบเปิดเข้าไปที่ห้องของป้าแกวดิสก็เหลือบไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งและเห็นป้าแกเนี่ยนอนจ้องเขาอยู่เขาเนี่ยก็ตกใจจนรีบปิดประตูอเล็กก็ถามพ่อว่าป้าแกวดิสจะมาอยู่ถึงวันไหนหรอพ่อเขาก็บอกน่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งในเย็นวันนั้นอเล็กมายืนรอพ่อให้มารับตามปกติแต่รอจนเพื่อนกลับหมดแล้วก็ไม่มีใครมารับอเล็กเลยเดินกลับเองจนถึงบ้านเขาก็ได้พบกับพ่อแม่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารอเล็กก็เลยถามพ่อว่าทำไมไม่ไปรับที่โรงเรียนแต่พ่อกับแม่เขาเนี่ยก็หันมาตอบเหมือนคนไม่มีความรู้สึกและถามว่าวันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างอเล็กที่รู้สึกว่ามันไม่ปกติป้าแกวดิสเนี่ยก็เข้ามาคุยกับอเล็กจนอเล็กเนี่ยเริ่มกลัวเลยเอาน้ำสาดเข้าไปที่หน้าของพ่อเขาแต่ดูเหมือนพ่อเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยป้าแกวดิสเลยได้ให้อเล็กขึ้นไปนอนอเล็กที่กลัวเนี่ยเลยวิ่งขึ้นบ้านไปพอเช้าลงมาอเล็กก็ยังเห็นว่าพ่อกับแม่เขาเนี่ยนั่งอยู่ที่โต๊ะเหมือนเดิมป้าแกวดิสก็เรียกมานั่งแล้วได้บอกกับอเล็กว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครพร้อมกับแสดงโชว์อะไรบางอย่างแกทำพิธีกับกิ่งไม้เหมือนเดิมแต่หลังจากที่เธอหักไม้พ่อแม่ก็เอาส้อมมาจิ้มหน้าตัวเองไม่หยุดเหมือนกับทำหมูกรอบป้าแกวดิสทำแบบนั้นเพื่อเป็นการขู่ว่าถ้าอเล็กเอาเรื่องพวกนี้ไปบอกกับใครเนี่ยพ่อกับแม่เขาตุยแน่อเล็กก็เลยไปเรียนตามปกติแต่พอกลับโรงเรียนป้าแกวดิสเนี่ยก็ได้สั่งให้เขาไปซื้ออาหารกระป๋องเพื่อมาป้อนพ่อกับแม่ทุกๆวันอเล็กก็ทำตามนะจนถึงคืนหนึ่งป้าแกวดิสได้ตะโกนเรียกอเล็กกลางดึกป้าแกมีอาการป่วยหนักและบอกกับอเล็กว่าอยากให้ช่วยอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะทำให้แกหายดีก็ได้อเล็กเลยถามไปว่าถ้าป้าหายดีแล้วเนี่ยจะกลับบ้านไปไหมป้าก็บอกว่าถ้าแกหายเนี่ยก็คงกลับโดยที่ป้าเนี่ยจะให้อเล็กไปแอบหยิบของเพื่อนๆในห้องเรียนมาคนละ1ชิ้นแบบไม่ต้องบอกใครอเล็กอยากให้ป้ากลับบ้านก็เลยทำตามจนไปแอบหยิบของมาได้ครบและได้เอามาให้ป้าตามคำสั่งจนในคืนนั้นป้าก็ได้ทำพิธีและเขย่ากระดิ่งไปหนึ่งทีเด็กๆในห้องของอเล็กเนี่ยก็รวมตัวกันวิ่งเข้ามาในบ้านเลยทำให้อีกวันได้เกิดเรื่องต่างๆขึ้นตั้งแต่ต้นเรื่องป้าได้อ้างกับตำรวจว่าพ่อของอเล็กเนี่ยเส้นเลือดแตกเพิ่งหายเลยพูดอะไรไม่ค่อยได้และได้ทำพิธีให้พวกเด็กๆเนี่ยวิ่งไปรวมตัวกันที่อื่นก่อนพอตำรวจเข้ามาค้นบ้านเลยไม่เจอความผิดปกติอเล็กได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันตื่นเช้ามาไปเรียนกลับบ้านมาป้อนอาหารกระป๋องให้พ่อกับแม่จนวันหนึ่งที่พ่อกับเจมมาที่บ้านอเล็กเข้ามาก็ได้เห็นว่าเจมกับพอเนี่ยเป็นเหมือนพ่อกับแม่เขาไปแล้วป้าแกวดิสก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันและห้ามข้ามเส้นนี้เด็ดขาด ภาพตัดกลับมาที่แกนดี้กับอาเชอร์เขาเข้ามาถึงบ้านของอเล็กก็มาพบกับรถตำรวจจอดอยู่และพอลเนี่ยก็ได้เดินออกมาหน้าบ้านเพื่อมากวักมือเรียกแกนดี้กับอาเชอร์เนี่ยเลยเดินเข้าไปแต่แกนดี้ก็ดันข้ามเส้นสีขาวที่อยู่บนพื้นทำให้พอลกับเจมส์ที่ถูกทำพิธีไว้ ได้เข้ามาทำร้ายแกนดี้กับอาร์เชอร์ทันที พวกเขาเนี่ยต่อสู้กันอยู่นาน แกนดี้ได้หยิบปืนของพอลคิวพอลตุย ส่วนอาร์เชอร์ได้สู้กับเจมส์จนเผลอเข้ามาในห้องใต้ดิน อาร์เชอร์เนี่ยก็ได้เห็นว่ามีพวกเด็กๆยิงกันอยู่เต็มไปหมด แกนดี้ก็เข้ามาใช้ปืนคิวเจมส์ตุยไปอีกคน อาร์เชอร์ที่เห็นเด็กๆก็รีบวิ่งเข้ามาหาลูกตัวเอง แต่ก็ได้มาเจอป้าแกวดิสเข้าทำร้าย ป้าแกวดิสเนี่ยได้ทำพิธีใส่อาร์เชอร์เลยทำให้อาร์เชอร์เนี่ยเข้ามาล็อกตัวแกนดี้ภาพได้ตัดกลับมาที่อเล็ก เขาเดินข้ามเส้นสีขาวที่มีพ่อกับแม่ตัวเองยืนอยู่หน้าห้องของป้าแกวดิสพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็เข้าทำร้ายอเล็กทันที อเล็กที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็รีบวิ่งหนีเข้าไปหยิบกิ่งไม้ในห้องของป้า ที่ทำของใส่พวกเด็กๆไว้ แต่ด้วยความที่ครูพักลักจำอเล็กเนี่ยเลยใช้กิ่งไม้ของป้าแกวดิสทำพิธีกรรมใส่ป้าแกวดิสเอง เขาได้ใช้เส้นผมในหวีของป้า และได้หักไม้ที่มีสิ่งของของพวกเด็กๆพันอยู่รอบกิ่งไม้นั้นทำให้พวกเด็กทุกคนที่อยู่ในห้องใต้ดิน เข้าไปรุมโจมตีป้าแกวดิสทันที ป้าเนี่ยก็รู้ตัวนะ แล้วก็จะวิ่งหนี แกเนี่ยหนีไปเรื่อยเนี่ยก็ไม่รอดโดนเด็กพวกนั้น วิ่งเข้าใส่แบบคลุ้มคลั่งสุดๆ จนเธอเนี่ยโดนเด็กๆรุมฉีกร่างจนตุย ซึ่งฝั่งทางบ้านอเล็กแกนดี้เนี่ยก็ยังถูกอาร์เชอร์ล็อกไว้อยู่ แถมอเล็กที่จะโดนพ่อแม่เข้าทำร้าย แต่พอป้าแกวดิสตุยเนี่ยทุกๆคนที่โดนคำสาปก็หยุดการกระทำนั้นทันที อาร์เชอร์พอได้สติก็กลับไปหาลูกจนเจอ แต่พ่อแม่ของอเล็กเนี่ยหลังจากที่โดนทำของใส่มานานทำให้พวกเขายังไม่กลับมาเป็นปกติ อเล็กและพ่อแม่ได้ย้ายไปอยู่เมืองอื่นกับป้าอีกคนที่เป็นป้าใจดี และเด็กทุกคนที่หายไปก็ได้กลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่ จนผ่านไปเกือบปี เด็กบางคนเพิ่งจะกลับมาพูดได้อีกครั้ง แล้วหนังก็จบ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 7.6 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าได้คะแนนไปถึง 94% เลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ